สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ไผ่จะมา แนะนำเพื่อนๆ ตัดต่อวีดีโอด้วยโปรแกรม แคปคัท ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีแล้วก็ใช้ง่ายค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องไปโหลดโปรแกรมนี้จาก Play Store มาก่อนนะคะ พอเราโหลดมาแล้วนะคะ หน้าตาโปรแกรมเป็นยังไงนะคะ เรามาดูนะคะ หน้าตาโปรแกรมของ แคปคัท ค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นนี่คือหน้าตาโปรแกรมของ แคปคัท เรากดลงไปที่ แคปคัท เลยค่ะ เขาก็จะมีให้เราเลือกใช้เลยค่ะ ว่าเราจะใช้อะไรบ้าง ใช้กล้องเขาก็ได้ ใช้รีทัช ใช้คำบรรยาย ใช้เครื่องบอกบทพูดก็คือเราพากย์เสียงลงไปนั่นแหละค่ะ มีแม่แบบให้เลือกใช้ด้วยก็แล้วแต่เรานะคะ ไปลองใช้ลองดู แต่วันนี้จะแนะนำในการตัดต่อ วิดีโอ การตัดต่อวิดีโอก็คือ เราถ่ายคลิปมา อาจจะมีบาง บทบางช่วงที่เราไม่ต้องการเราก็ตัดออกได้ หรือแม้กระทั่งภาพนะคะ เราไปถ่ายภาพมาเยอะๆเราก็สามารถที่จะนำภาพถ่ายธรรมดาเนี่ยมาตัดต่อวิดีโอโดยใส่เสียงลงไป ใส่ข้อความลงไปให้น่าสนใจ วิดีโอเราก็จะ เป็นที่แบบอยากดูของคนอื่นนั่นเอง โอเค เรามาถึงหน้า จอของ แคปคัท แล้วกดลงไปก็จะเห็นคำว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ เพื่อนๆกดลงไปที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ ทีนี้เขาก็จะมีให้เลือกนะคะคำว่าวิดีโอกับ รูปภาพ เราจะเลือกที่วิดีโอก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราต้องการ วิดีโออันไหนนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวแม่ไผ่จะเลือก วิดีโอที่แม่ไผ่อัดไว้ แบบนี้นะคะ ก็กดลงไปกดเพิ่มนะคะวิดีโอ ก็กด play ฟังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิป
โอเค ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการตรงจุดไหน เพราะว่า จะมีบางส่วนที่เราไม่ต้องการเราก็สามารถที่จะกดนะคะ เราฟังว่าเราไม่ต้องการตรงจุดไหนถ้าเรา
สวัสดีค่ะวันนี้
ถ้าเราไม่ต้องการคำว่าสวัสดีค่ะ พอถึงจุดนี้เรากดหยุดเนี่ยแถบขาวๆก็จะขึ้น แล้วเราก็กดคำว่าแบ่งฉากค่ะ แบ่งฉากนะคะ แถบขาวขึ้นแล้วเราเลื่อนเราจะกดตรงนี้ ตรงที่เราไม่ต้องการเมื่อกี้ทิ้งเราก็กดไปที่ ภาพ ที่ VO แถบขาวจะขึ้นแบบนี้แล้วก็ จะขึ้นคำว่าลบค่ะ ท่านก็กดลบเลยค่ะ เพื่อนๆกดลบออกไป ภาพตัวนั้นหายไปละนะคะ ทีนี้เราอยากใส่ข้อความ จะมีคำว่าข้อความกดไปที่ข้อความค่ะ เพิ่มข้อความ ก็จะมีแป้นตัวหนังสือ ถ้าเราจะเขียนอะไรก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ เราพอดีแม่ไผ่ทำอาชีพพยากรณ์แล้วก็ทำอาชีพเกษตรด้วยอย่างคลิปนี้เป็นคลิปดูดวง แม่ไผ่ก็จะพิมพ์คำว่าดูดวงลงไป ดูดวง พอพิมพ์คำว่าดูดวงเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้ว เราสามารถลากให้ใหญ่ ขยายได้เท่าที่เราต้องการเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ เราอยากวางตรงนี้ แต่สีขาวจะไม่เด่น เราก็ไปเลือกที่สไตล์ หรือเราไม่ชอบฟอนต์ตัวนี้เราก็ไปเลือกเปลี่ยนได้นะคะ ก็มีรูปแบบให้เราเลือกอยู่นะคะ ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์แบบไหนก็ตามใจเรานะคะ โอเค อันนี้คือการเปลี่ยนฟอนต์ เรามากดที่สไตล์ค่ะ สไตล์ก็มีสีให้เราเลือกเลยค่ะสีเหลืองก็จะเป็นแบบนี้ สีแดงเราชอบสีไหนเราก็เลื่อนไปค่ะ สีฟ้า สีเขียว ตรงนี้เราพอใจแล้วเรากดติ๊กถูกค่ะ ทีนี้เราอยากให้เขามีการเคลื่อนไหวของตัวหนังสือไปกดที่คำว่าสไตล์ แล้วก็กดจะมีเอฟเฟกต์กับแอปแอนิเมชันนะคะ ถ้าเอฟเฟกต์ก็จะเป็นตัวหนังสืออีกแบบนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ถ้าเราจะใช้เอฟเฟกต์แบบนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่ใช้เราก็กลับไปที่ฟอนต์เหมือนเดิม สไตล์เหมือนเดิมได้ แล้วก็เปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิมที่เราชอบเมื่อกี้ ก็ได้แบบนี้ แล้วก็กดติ๊กถูก เสร็จแล้วเราอยากให้ตัวหนังสือเคลื่อนไหวมาที่ แอนิเมชัน เราก็มาเลือกดูเลยค่ะ แอนิเมชันมีเยอะมากเลย
ทำคลิป random ใน topic
นี้นะคะ หรือเราไม่ชอบ เราชอบแบบนี้กดลงไป
ทำคลิป random ใน topic ว่า
ถ้าเราไม่ชอบ
ทำคลิป
แล้วแต่เลยค่ะ จะชอบแบบไหน ชอบ
ทำคลิป
อย่างนี้ ถ้าเราโอเค เราเลือกตรงนี้แล้ว เราก็กดติ๊กถูกค่ะ พอกดติ๊กถูกเราก็มาเล่นดูก็ได้ว่า กดตรงกลางไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเมื่อกี้หายไป เรามาเล่นดู กดเพย์
คลิป random ใน topic
โอเค เราจะลากให้ตัวหนังสือยาวไปจนสุดคลิปก็ได้ กดที่ตัวหนังสือ แล้วก็ขึ้นแถบขาวแบบนี้ก็ลากไปเลยค่ะ เราจะเอาแค่ครึ่งนึงหรือจะเอาจนสุดก็ได้ ตัวหนังสือจนสุดก็สุดวิดีโอเลย ถ้าเราเลื่อนเกินเราก็แค่กดกลับนะคะ กดให้อยู่ในกรอบของวิดีโอ อันนี้สุดวิดีโอแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไอ้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยที่เป็นขยายเนี่ย เราจะ ตรงต้องการตัวหนังสือเล็กใหญ่ เรากดออกไป ก็จบละ นะคะ เราก็ลองเล่นดูว่า จบตรงนี้ไหม โอเค พอมีเกินเนี่ย ถ้าเราไม่เอาคำว่า CapCut นะคะ เราไม่ต้องการโลโก้ เรากดไปที่ คำว่า CapCut เขาก็จะขึ้นแถบขาว แถบขาวปุ๊บ ก็จะเห็นตัวหนังสือคำว่าลบ เรากด ลบออกไปเลยค่ะ แค่นี้ก็จบแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เลื่อน ไปที่หน้าแรกใหม่ นะคะ พอเราพอใจแค่นี้แล้ว เราก็กด ตัวอักษรที่ชี้ขึ้นบนก็คือการแบบบันทึกนั่นเอง เพื่อที่จะไปลงใน Facebook หรือลงใน YouTube TikTok ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะ นี่ก็คือการใช้ CapCut ตัดต่อ VO นะคะ ก็จะประมาณนี้